สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบเช่นเคยกับบ้านน้ำยำสร้างอาชีพนะครับ วันนี้ผมก็มีเมนูสร้างอาชีพหนึ่งเมนูมาแนะนำครับ เมนูนี้ก็คือเมนูสาคูไส้หมูครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปเริ่มทำกันเลยครับ ส่วนผสมก็จะมีหมูสับครับ หมูสับแนะนำให้ติดมันนิดนึงนะครับ แล้วก็สามเกลอสามเกลอก็จะมีกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยนะครับนำมาโขลกให้ละเอียดแบบนี้เลย แล้วก็หอมแดงซอยครับ เราก็นำมาซอยสับให้ละเอียดแบบนี้เลยครับ หัวไชโป้หวานครับ เวลาซื้อครับบอกเขาว่าเอาแบบหวานนะครับ อย่าเอาแบบเค็มนะ แล้วก็ถั่วลิสงบดคั่วครับ เวลาซื้อมาเนี่ยเราก็ดูดีๆนะ อย่าให้ถั่วมันเหม็นหืนนะครับ น้ำตาลปี๊บครับ และสุดท้ายเกลือแกงป่นครับ ขั้นตอนนี้ผมจะมาเจียวกระเทียมเจียวกันก่อนนะครับ ผมก็นำน้ำมันหมูเนี่ยนำเทใส่ในกระทะเลยครับ ผมใช้เป็นน้ำมันหมูนะ เพราะว่ามันจะมีความหอมมากกว่าน้ำมันพืชนะครับ สังเกตว่าน้ำมันหมูเนี่ยมันจะมีไข่เห็นไหม เดี๋ยวพอมันร้อนเนี่ยไข่ก็จะหายไปเองนะครับ ในการใช้ไฟครับ เราต้องใช้ไฟอ่อนมากๆนะ ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาด ไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมเนี่ยมันจะไหม้มันดำง่ายครับ เสร็จแล้วก็นำกระเทียมบดเนี่ยนำเทใส่ในกระทะเลยครับ กระเทียมผมแนะนำให้ใช้กระเทียมเม็ดเล็กนะครับ เพราะว่าเม็ดเล็กเนี่ยมันจะมีความหอมมากกว่ากระเทียมเม็ดใหญ่นะ เราก็เจียวไปเรื่อยๆด้วยไฟที่อ่อนมากๆ ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาด ไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมเนี่ยสีจะไม่สวยเดี๋ยวมันจะไหม้ครับ พอกระเทียมเจียวเริ่มเหลืองแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลย ย้ำนะครับต้องรีบปิดแก๊สนะ เพราะว่าถ้าไม่รีบปิดแก๊สเนี่ยน้ำมันในกระเทียมเจียวเนี่ยมันยังมีความร้อนอยู่ ถ้าทิ้งไปนานเนี่ยทำให้กระเทียมเจียวเนี่ยสีมันจะเข้มสีจะไม่สวยได้ครับ เสร็จแล้วขั้นตอนนี้จะมาผัดไส้สาคูกันบ้างนะครับ เราก็นำน้ำมันกระเทียมเจียวเนี่ยนำเทใส่ในกระทะเลยครับ ผมจะใส่ประมาณสามช้อน ถ้าใครกะไม่ถูกก็ประมาณสามช้อนโต๊ะครับ และตามด้วยสามเกลอ สามเกลอก็จะมีกระเทียมรากผักชีและพริกไทยที่เราโขลกไว้เรียบร้อยนะครับ นำมาผัดในกระทะแบบนี้เลย เวลาผัดก็ห้ามใช้ไฟแรงนะ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยเดี๋ยวสามเกลอมันจะไหม้จะดำง่ายครับ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยหอมแดงที่ซอยไว้เรียบร้อย นำเทใส่ในกระทะเลยครับ แล้วก็ตามด้วยหัวไชโป๊หวานครับ หัวไชโป๊แนะนำให้ใช้แบบหวานนะครับ แต่ว่าถ้าใครได้แบบเค็มมาเนี่ยแนะนำให้นำไปล้างน้ำเปล่าก่อนนะ เพราะว่าถ้าไม่ล้างเนี่ยเดี๋ยวหัวไชโป๊เนี่ยมันจะเค็มนะครับ พอทั้งหมดเริ่มหอมแล้ว เราจะนำหมูสับนำมาใส่เลยครับ และตามด้วยน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไปได้เลย และเราก็ค่อยๆบี้ผัดให้มันเข้าด้วยกันเลยครับ พอทั้งหมดเริ่มสุกเริ่มเข้ากันแล้วเราก็นำถั่วลิสงนำมาเทใส่เลยครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือแกงป่นครับ ผัดให้มันเข้าด้วยกันเลยครับ ขั้นตอนนี้อย่าใช้ไฟแรงนะ เพราะว่าเดี๋ยวก้นกระทะเนี่ย เดี๋ยวถ้าใช้ไฟแรงเนี่ย เดี๋ยวมันจะไหม้ได้ ในช่วงแรกครับ สีเนี่ยมันยังอ่อนอยู่นะ แต่ว่าพอเราผัดไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวสีมันจะเข้มเองนะครับ ตอนนี้สีก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นไหม สีเริ่มมีความสีเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากให้มันเข้มมากกว่านี้เราสามารถใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปได้นะครับ มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สีธรรมชาติแบบนี้นะ พอมาเริ่มแห้งแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยครับ และเราก็นำไส้เทใส่ถาดได้เลยครับ เราต้องเทใส่ถาดแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เกลี่ยให้กระจายตัวแบบนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งให้ตัวไส้ครับ ให้มันเย็นนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าตัวไส้ยังร้อนอยู่หรือว่าตัวไส้ยังไม่เย็นเนี่ย เดี๋ยวพอเราไปปั้นเนี่ยมันจะปั้นยากนะ แต่ว่าถ้าตัวไส้มันเย็นนะครับ พอเราปั้นเนี่ยมันจะเป็นก้อนง่ายครับ เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ให้มันหายร้อนได้เลยครับ ขั้นตอนนี้ผมจะมาเตรียมสาคูกันนะครับ เราก็จะใช้เป็นสาคูสีขาวแล้วก็สีเขียวนะ และเราก็เทน้ำเปล่าลงไปแช่สาคูได้เลยครับ น้ำเปล่าต้องท่วมๆหน่อยนะ เพราะว่าสาคูเนี่ยมันจะดูดซึมน้ำได้ดี ถ้าน้ำเปล่าน้อยเนี่ยเดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปนะครับ เทให้น้ำท่วมแบบนี้เลยนะ ผมจะแช่ประมาณสักสิบนาทีนะครับ พอครบเวลาแล้วสาคูก็จะขึ้นอืดแบบนี้ เสร็จแล้วผมจะเทสาคูแล้วก็กรองน้ำออกให้หมดเลยครับ เราต้องพยายามกรองน้ำออกนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวสาคูเดี๋ยวแป้งสาคูเนี่ยเดี๋ยวมันจะเละนะ นี่นะครับก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วขั้นตอนนี้ผมจะมาปั้นไส้สาคูกันบ้างนะครับ เราก็หยิบไส้สาคูมาในปริมาณที่เราต้องการ เราพยายามอย่าปั้นไส้ให้มันใหญ่เกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าไส้ใหญ่เกินไปเนี่ยเวลาทานเนี่ยมันจะไม่ค่อยน่ารับประทานนะ แล้วก็ปั้นให้มันกลมๆแบบนี้เลย สำคัญที่สุดตัวไส้เนี่ยต้องมีความเย็นนะครับ ห้ามตัวไส้ร้อนเด็ดขาด ไม่งั้นเวลาปั้นเนี่ยมันจะแตกนะ เสร็จแล้วเราก็นำไส้เนี่ยนำไปพักทิ้งไว้ได้เลยครับ ถ้าใครทำเยอะแล้วก็เหลือ เราก็สามารถนำไส้เนี่ยไปเก็บไว้ในกล่องทัพเปอร์แวร์ได้นะครับ ตัวไส้นี้จะอยู่ได้ค่อนข้างนานเลยนะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก็ยังไม่เสียนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนนี้ผมจะมาเตรียมนึ่งกันเลยนะครับ เราก็นำใบตองมาวางแบบนี้นะ แล้วก็นำแป้งไปจุ่มน้ำมันกระเทียมเจียวแล้วก็มาทาบนใบตองแบบนี้นะครับ เราต้องใช้ใบตองนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่หาใบตองมาวางเนี่ย พอเรานึ่งไปปุ๊บเนี่ย ไอ้น้ำมันจะโดนกับตัวสาคูเนี่ยทำให้สาคูมันจะแฉะ มันจะเละ มันจะติดกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำตัวสาคูนำมาแผ่เป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับ แผ่ประมาณนี้นะ แล้วก็นำไส้สาคูนะครับนำมาวางตรงกลางแบบนี้ แล้วก็บีบข้างๆเนี่ยบีบให้มันเข้าหากันแบบนี้นะครับ และเราก็นำสาคูมาโปะส่วนบน แล้วก็บีบแบบนี้นะ ผมจะบีบให้มันเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะครับ ส่วนไหนที่ยังไม่โดนแป้งครับ ยังเห็นไส้อยู่เราก็นำแป้งเนี่ยมาโปะได้ เราอย่าให้แป้งมันหนาไปนะครับ เราก็ให้แป้งมันพอดีพอดีนะ ตรงไหนเป็นรูหรือว่ายังเห็นไส้เนี่ยเราก็กลบแบบนี้นะ แล้วก็บีบบีบบีบนะครับ นี่นะครับ ก็ให้ลูกประมาณนี้นะกำลังสวยเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทำอีกรอบนะครับ นำแป้งสาคูนำมาแผ่แบบนี้เป็นแผ่นๆแบบนี้นะ แล้วก็นำไส้สาคูนะครับนำมาวางตรงกลางแบบนี้ แล้วก็บีบข้างๆ บีบให้มันเข้าหากันเลย แล้วก็นำแป้งสาคูมาปิดทับตรงด้านบนนะครับ แล้วก็บีบนะฮะ บีบให้มันเป็นลูกกลมๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ส่วนไหนที่ยังเป็นรูเราก็นำแป้งเนี่ยมากบได้นะ นี่ให้เป็นลูกประมาณนี้นะครับกำลังดี เสร็จแล้วเราก็นำไปวางบนหม้อนึ่งเพื่อเตรียมนึ่งได้เลยครับ ในการนึ่งผมใช้ไฟแรงในการนึ่งนะครับ ผมใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีนะ อย่าลืมจับเวลานะครับ เพราะว่าถ้านึ่งนานไปเนี่ยเดี๋ยวตัวแป้งสาคูเนี่ยเดี๋ยวมันจะเละได้ครับ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้ว ถ้าแป้งสุกนะครับ แป้งมันจะใสๆแบบนี้เลยเห็นไหม แป้งจะไม่ขุ่นนะครับ แล้วเราก็นำน้ำมันกระเทียมเจียวเนี่ยนำมาทาคลุกแบบนี้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งสาคูเนี่ยมันติดกันครับ แล้วก็ทำให้เวลาตักจากถาดเนี่ยมันจะตักง่ายด้วย และเราก็ตักสาคูเสิร์ฟใส่จานหรือว่าเสิร์ฟใส่ถาดเพื่อวางขายหน้าร้านได้เลยครับ นี่นะครับสาคูไส้หมูของเราสีสันสวยงามน่ารับประทานมาก แล้วก็จะโรยกระเทียมเจียวเพื่อเพิ่มความหอมนิดนึงนะครับ ซึ่งเวลาทานก็แนะนำให้ทานคู่กับผักชี ผักกาดหอม หรือว่าพริกขี้หนูจะลงตัวกันมาก สูตรนี้ตัวแป้งสาคูจะมีความเหนียวหนึบ แล้วก็ตัวไส้สาคูเนี่ยจะมีกลิ่นหอม แล้วก็มีรสชาติออกเค็มหวาน รสชาติอร่อยมากครับ สูตรนี้จะเอาไว้ทำทานเองก็ได้ หรือว่าทำขายเนี่ยก็รวยแน่นอนครับ ก็ถ้าใครอยากมีอาชีพเนี่ยสามารถนำมาสูตรนี้ไปลองทำตามกันได้เลยนะครับ โอเคไหมครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ